ออกวีซ่าให้คุณทักษิณเพื่อไม่ให้เข้าไปกลัวที่จะปกปิดความจริงหรืออย่างไร
ค่ะ อืม
ขณะที่แน่นอนครับทางมุมของรัฐคุณกสิทธิ์พิรมท่านรัฐมนตรีต่างประเทศเมื่อวานนี้บอกว่ายังไงก็เชื่อว่า สหรัฐไม่ให้คุณทักษิณเข้าไปในประเทศหรอก
ค่ะ
คุณนพดลเนี่ยบอกว่าคุณทักษิณยื่นขอวีซ่าแล้วให้รอดูวันที่สิบหกอันนี้หมายถึงจะไปชี้แจงกับคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของสหรัฐ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวออกมาทางเว็บไซต์ ซึ่งถูกมองว่าเป็นเว็บไซต์เสื้อแดงเนี่ยนะฮะไอเอ็นเขาก็รายงานเนี่ยนะฮะว่า พันตำรวจโททักษิณได้ตัดสินใจไม่เดินทางไปสหรัฐตามคำเชิญอันนี้อ้าง
อืม
รายงานข่าว
แม้จะได้รับการยืนยันเรื่องของการออกวีซ่าจากสหรัฐแล้วก็ตาม ตามข่าวเขาบอกว่าแบบนั้นเนี่ยนะคะ สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะตั้งแต่ข่าวการเดินทางของคุณทักษิณเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยได้เกิดแรงกดดันอย่างมาก โดยเป็นแรงกดดันที่พุ่งตรงไปที่ครอบครัวที่ยังอยู่ในประเทศไทย ได้รับคำเตือนนะคะ มีบางคนเนี่ยทนไม่ได้ที่พันตำรวจโททักษิณเนี่ยจะไปพูดเรื่องของการสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงในสหรัฐอเมริกา
อืม อืม
เพราะว่าจะทำให้ภาพพจน์ของฝ่ายที่คุมอำนาจอยู่เนี่ยเสียหาย ทำให้คุณทักษิณเนี่ยต้องใช้วิดีโอลิงก์เข้าไปพูดในเวทีสัมมนาของทาง ซี เอส ซี อี นะคะ แทนการเดินทางไปด้วยตัวเอง
อันนี้ยังไม่ยืนยันนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ยังไม่ยืนยันนะคะ
อืม
นะคะ ก็ติดตามก็แล้วกันว่าที่สุดเนี่ยจะไปเองหรือเปล่า
อ่า
แต่ว่าคุณนพดลปัทมะเนี่ยก็ยืนยันบอกว่าคุณทักษิณเนี่ย ขอวีซ่าไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ
ยืนยันกับคุณนพดลเมื่อวานนี้ตอนเช้าว่าไปแน่
ค่ะ
เอาละฮะท่านผู้ชมฮะ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีช่วงหน้ากลับมาเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
ค่ะ